เก็บหญ้าใบแคบในนาข้าวสำหรับหญ้าใบแคบดื้อยา สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาพูดถึงนะครับ การเก็บหญ้าใบแคบในนาข้าวนะครับ สำหรับท่านไหนที่ฉีดยาไปแล้วหญ้าไม่ตายไม่อานนะครับ ก็ยาที่ใช้ในการเก็บหญ้านะครับ จะเป็นหญ้าใบแคบนะครับ จะมีหญ้าดอกขาว หญ้ากระดูกไก่ หญ้าข้าวนก และก็หญ้าอื่นๆนะครับ ที่เกี่ยวกับหญ้าใบแคบนะครับ ยาตัวนี้นะครับ จะใช้ตั้งแต่ข้าวอายุ 1 เดือนขึ้นไปนะครับ ในการฉีดยาเก็บหญ้าในนาข้าวนะครับ สำหรับหญ้าที่ดื้อยาตัวนี้เอาอยู่นะครับ ก็ยาที่ใช้นะครับ จะเป็นชื่อสามัญของเขานะครับ ชื่อว่าไซฮาโลฟอปบิวทินนะครับ สารตัวนี้นะครับ จะเป็นยาเก็บหญ้าสำหรับหญ้าใบแคบที่ดื้อยานะครับ ฉีดเท่าไหร่แล้วก็ไม่ตายนะครับ ตัวนี้เอาอยู่นะครับ ที่ผมแนะนำนะครับ ก็ฉีดได้ตั้งแต่ข้าวอายุ 1 เดือนขึ้นไปนะครับ สำหรับหญ้าที่โตแล้วนะครับ ฉีดจี้ได้พ่นได้นะครับ ข้าวไม่อานไม่แดงนะครับ สำหรับชื่อยาสามัญตัวนี้นะครับ ก็สำหรับท่านไหนที่มีปัญหาเกี่ยวกับการเก็บหญ้าในนาข้าวนะครับ ฉีดเท่าไหร่หญ้าก็ไม่ตายนะครับ ก็ลองนำไปหาซื้อกันดูนะครับ แล้วมาทดลองใช้กันดูนะครับ ว่าจะจริงเหมือนที่ผมพูดไหมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและกดติดตามช่องนะครับ สวัสดีครับ